นั่นแหละครับผมลืมเปิดไมค์ในคลิปรีวิวสุคุนะ rerun โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยแล้วสู่รายการ Dololumi Ch ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Verse Piece กันอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่านะครับผมจริงๆเอ่อต้นคลิปนะครับผมเท่าที่เห็นนะครับผมก็คือผมเปิดไมค์ไม่ติดนะครับผมคือเรียกได้ว่าแย่มากๆนะครับผมต้องมานั่งอัดไมค์โอ้โหเอ้ย โอเคครับโดยที่วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวทางด้านของสุคุนะและก็สอนหาสุคุนะด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทำไมถึงมาทำสุคุนะนะครับผมสุคุนะ วี สอง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบผมมันทำไม่ได้นะผมคือจริงๆมันทำได้แหละนะครับผมแต่ว่าของอ่ะมันหาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะผมเราจะมาสอนหาสุคุนะกันด้วยนะผมโดยที่สุคุนะ วี สอง นะครับผมจำเป็นที่จะต้องไปเกาะจูจูสึนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกาะจูจูสึเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเกาะเริ่มต้นนะเกาะ Starter Island นะครับผมนี่เกาะนี้เลยนะครับผมเกาะจูจูสึไคเซนจะอยู่ตรงนี้นะผมอันนี้คือบอส bandit นะครับผมซึ่งเราบินไปเลยตรงนี้นะผมจากฝั่งบอส bandit นะก็บินข้ามมาเลยครับผมอ่าเออล่วง <laughs> ตกรถเล็กน้อยโอเคนะผมซึ่งแน่นอนอันนี้ก็คือเกาะจูจูสึไคเซนนะครับผมโดยที่ที่ทำสุคุนะนะผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะนี่สุคุนะนะผมอันนี้ก็คือสุคุนะ วี สอง นะผมก็คือสุคุนะ Cursed King นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอ่าใช้เพชรทั้งหมดนะผม เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ The Two สุคุนะ ยี่สิบห้า อันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอ่าสองร้อยห้าสิบ Cursed Energy Shard นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Combat อิตาโดริยูจินะผม Combat อิตาโดริยูจินะครับผมเราสามารถหาได้จากเกาะอัมฟอร์สทาวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือเกาะเริ่มต้นใช่ไหมแล้วก็บินมาเลยครับผมเนี่ยตรงเนี่ยที่เดียวกับจุดนี่เลยทำซิดเลยนะครับผมซึ่งจะอยู่ฝั่งขวานี่เองนะครับผมนี่คืออิตาโดริยูจินะครับผมก็คือ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ The Two Sukuna Finger แล้วก็ Cursed Energy Shard นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาหาทีละชิ้นกันเลยดีกว่าเริ่มจากทางด้านของ Cursed Energy Shard นะผม Cursed Energy Shard นะผมสามารถหาได้จากกล่องทั่วไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล่องทางด้านของกล่องแร่นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคือมันเป็นของระดับฟ้าครับมีโอกาสได้เหมือนกันนะ ชิงร้อนหมดเลยเอาดี <laughs> ของฟ้าไม่ได้เออนี่ได้ละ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 กล่องฟ้าก็มีโอกาสได้นะครับผมอ่ากล่อง epic อ่ากล่อง epic บ้างอ่ะกล่อง epic ก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับผมเปิดหมดเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มันจะเปิดหมดเมื่อไหร่เนี่ยอ่าโลเออหมดละนะ นี่เปิดเลยร้อยกล่องนี่ไงได้ละเนี่ยไหมขึ้นไปละนะ Cursed Energy นะครับผมก็ Cursed Energy นะผมสามารถได้จากกล่องนะครับผมกล่องทุกกล่องเลยนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมเราจะไปหาทางด้านของ The Two Sukuna นะครับผมซึ่ง The Two Sukuna นะครับผมเป็นนิ้วนะครับผมเป็นนิ้วสีแดง นะครับผมอ่านี่นี่นี่ The Two Sukuna Finger นะครับผมวิธีได้ The Two Sukuna นะครับผมก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมวิธีแรกเลยนะก็คือการใช้นิ้วม่วงนะครับผมนิ้วม่วงอยู่ไหนวะนี่นิ้วม่วงนะครับผมนี่มีโอกาสออกนะผมไม่รู้ rate เท่าไหร่นะแต่มีโอกาสออกเป็นสีแดงนะครับผมเมื่อเรากดใช้นะครับผม เฮ้ยเกลือ <laughs> อันนี้คือเกลือนะครับไม่ได้สักนิ้วเลยอุ้ยอันนี้เกลือนะเนี่ยเกลือจัดเลยเอ้ยไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยของแท้นะเนี่ยแล้วก็สุกุนิ้วสุกุนะธรรมดานะผมมีโอกาสได้จากกล่องทุกกล่องเหมือนกันนะครับผมอ่านี่แน่แน่แน่เห็นไหมได้สุกุนะ finger นะครับผมประเด็นคือ The Two เมื่อกี้ไม่ได้เลยเปิดไปตั้งแปดสิบกว่าอย่างน้อยแบบขอติดมาสักนิดก็ยังดีไม่ได้เลยนะครับผมโอเคอันนี้คือวิธีแรกนะผมโอเคครับตอนนี้ก็อยู่เกาะเริ่มต้นแล้วนะผมซึ่งแน่นอนนะครับผมวิธีต่อมานะผมก็คือการเสกบอสนะผมซึ่งเสกบอสนะผมเราจำเป็นที่จะต้องมีอ่าใบเสกบอสใบใบเสกบอสนะนี่บอสใบเสกบอสจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่ boss ticket นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า boss ticket นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องใช้ของแดงด้วยในการแลกนะครับผมนี่แล้วก็อ่านี่กดที่ boss ticket นะครับผมแล้วก็แลกไปเลย นะแลกไปเลย นี่แลกไปเลยเยอะๆอืมใช้ของแดงนะผมแลก และแน่นอนนะผมการเสกบอสนะผมมันใช้เพชรด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็เต็มเพชรมาด้วยนะครับผมเยอะๆเลยนะครับผมมาเราจะมาตีสุคุนะกันนะครับผมนี่สุคุนะ finger rerun event นะครับผมเราก็กดไปเลยเสกไปเลยนะครับผมทำไมเบาจังอะ <laughs> โคตรเบาเลยปะโถเอ้ยก็ว่าอยู่เบาเบาเออตอนแรกผมใช้ stat อันนี้อยู่ special อยู่นะครับ นี่ครับแล้วก็จะได้ Energy Charge ด้วยนะครับผม เราจะตีไปเรื่อยนะผมจนกว่าจะ drop นิ้วนะ นี่ครับมันก็จะได้สุคุนะ finger มาด้วยนะซึ่งสุคุนะ finger อย่างที่ผมบอกไปนะผมก็มีโอกาสได้นิ้วสีแดงด้วยนะครับผมเมื่อกดใช้นะ ซึ่งผมบอกเลยนะว่านิ้วแดงเนี่ย drop ยากอยู่นะเออ คือรวมๆเราจำเป็นที่จะต้องหานิ้วสุคุนะให้ครบยี่สิบหกนิ้วนะเออเพราะว่าทำอิโตโรริด้วยนะครับผมหนึ่งนิ้วนะครับผม เออไปเห็นข่าวมานะครับเห็นว่าซงจินอูเห็นเขาบอกว่าจะ rework skill ด้วยนะครับผมทางด้านของ skill V นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมว่าเปลี่ยนก็ดีนะเพราะว่า skill ผมว่ามัน มันคล้ายกันค่อนข้างเยอะอะซงจินอูอะนะครับผม ใจอยากเสกแบบรัวๆมากเลยแต่ทำไม่ได้ <laughs> เออมันต้องมีคนหนึ่งตีด้วยนะครับผมแล้วคนหนึ่งเสกชึบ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 อืมตายโอเคป่ะต่อ อืมได้แล้วนะผมแต่ Two Sukuna Finger นะอุ้ยนี่เห็นไหมมัน drop นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเอาสุคุนะ finger ธรรมดานะครับผมมากดให้ใช้ให้ดูนะจนกว่ามันจะได้นิ้วอ่ะเออท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าแบบมันได้จริงๆเว้ยเอ้ยไม่ได้มาโถเอ้ยไม่ได้เลยเออเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเออไป let's go ตีต่อ เราเปลี่ยนเป็นเผ่าอื่นมันจะแรงขึ้นปะเออลองดูดิเช่นเผ่า ดูลฮานอ่ะดูลฮานดูลฮานเห็นเขาบอกว่าแรงนะไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนนะครับผมลองดูซิเขาว่างั้นอ่ะ อุ้ย แรงจริง <laughs> เฮ้ยแรงจริง <laughs> เฮ้ยโคตรแรงเลยแป๊บๆตายแล้ว อุ้ยแรงจริงแป๊บเดียวตายแล้วดูดิเห็นป่ะอู้แรงเว้ยแรงเว้ย รู้สึกเผ่านี้ตอนเช้าจะไม่แรงป่ะดูดิตีเบาลงเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นตอนคืนนี่โห damage จะสองเท่านะเอ้ยกี่เท่าไม่รู้อะแต่แรงนะโอเคเดี๋ยวกลับไปใช้เผ่าเดิมก่อนดูราฮานี่ต้องใช้ตอนคืนนะผมอ่าอุ้ยสิบแปดนิ้วจะได้ไหม ไม่ได้อยู่ดีอะ <laughs> โอ้โหกดเกลือเลยอ่ามันเป็นการสุ่มนะว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะโอ้ยเนี่ยผมบอกเลยนะว่านิ้วเนี้ยมัน drop ยากมากโคตรยาก ได้กี่นิ้วแล้วอะสุคุนะ finger นิ้วธรรมดา ไหนดูดิได้ปะสิบแปดนิ้วโอเค ชุบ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 นี่เห็นไหมได้เห็นไหมผมบอกแล้วนิ้วม่วงมัน drop ด้วยนะครับผมอ่าเป็นไงของก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีหานะทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคปะทีนี้นะผมเราก็ทำการนะครับผมไปแลกยูจิได้เลยนะครับผมยูจินะครับผมนี่เห็นไหมนี่หนึ่งนิ้วนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Cursed Elegy ที่ได้จากกล่องนะครับผมอ่าแล้วก็ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับผมต่อไปก็พอได้ยูจิเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ถือสไตล์ยูจิไว้นะครับผม space นี่ยูจินะครับผมนี่ถือไว้เลยแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมไปยังบอส bandit ตัวเดียวเนี่ยใช่ไหมแล้วก็บินไปเลยครับบินไปหาเกาะจูจุสึเลยนะครับผม จะบอกว่าสุคุนะร่างนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องทำสุคุนะ วี หนึ่ง นะผมขอแค่มียูจิก็พอนะครับผมอ่าแล้วก็ใช้ Cursed Elegy นะผมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ นะผมแล้วก็ The Two สุคุนะ Finger ที่ได้จากบอสสุคุนะนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของนิ้วสีม่วงก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เพชรทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมก็รวมๆแล้วของที่มีทั้งหมดก็ใช้ประมาณนี้พอเรามีครบแล้วก็กดได้เลยครับนะครับผมแต่ว่าผมมีแล้วนะโอเคไปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวทางด้านของสุคุนะกันเลยนะผมปาไปดูกันเลยโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกาะเริ่มต้นนะผมซึ่งแน่นอนว่าเราอยู่กับดัมมี่ตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำนะผมซึ่งแน่นอนว่าสำหรับสุคุนะนะครับผมก็นะดูดิ วี สอง นะครับผมถ้ายืนเหมือนจะไม่มีนะโอเคถ้ายืนไม่มีนะครับผมก็โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะผมเริ่มจากการตีปกติกันก่อนเลยนะครับผมโอเคมาลุย let's go อุ้ยเฮ้ยโหเท่นะเนี่ย นี่ฮะเป็นการฟันห้าฮิตนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห เฮ้ยเผ่านี้แม่งแรงจริงนะเนี่ย <laughs> โอเคต่อมาครับเออ skill Z ครับผม อือหือประมาณนี้นะครับผม skill Z นะโอ้เปลี่ยนเผ่าก่อนเผ่านี้มันพอเวลาเช้ามันตีเบานะโคตรเบาอ่ะพอตอนคืนนี่แรงแรงนะคนละเรื่องกันเลยโอเคครับเรามาดู skill Z กันก่อนเลยนะผมอันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเผ่านะผมพอดีว่า damage มัน drop นะโอเค อุ้ยแรงนะเนี่ยอู้ใช้ได้นะผมใช้ได้ใช้ได้ skill สองครับ อ่าเป็นท่าสแปมระยะไกลนะโอเค ต่อมา skill สามครับ ฟูกะ วู อุ้ยฟูกะก็แรงใช้ได้นะเนี่ยต่อมา skill V ครับ ริวคิเทงไค อุ้ย อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับเออสวยนะ skill ทำมาดีนะครับผมเออแล้วก็แรงใช้ได้นะครับผมแต่ผมมองว่าก็อยู่ในระดับเล่นได้นะเออเล่นได้เลยแหละนะครับผมที่ผมพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะครับคือด้วยความที่สไตล์การต่อสู้เนี่ยมันไม่สามารถตีบวกได้แบบดาบนะผมมันเลยแบบเสียเปรียบนิดนึงนะผมแต่ว่าถามว่าเอามาเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้นะผมแรงเลยแหละนะครับผมถ้า F นะผมไม่มีนะครับผมโอเคโดยรวมผมมองว่าก็เป็นสไตล์ที่เล่นได้นะแรงด้วยนะเนี่ยดูดิทำไปเล่นไป เนี่ย damage ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมชุดหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสิบกว่าล้านถึงสิบห้าล้านนะผมบอกเลยนะก็ใช้ได้นะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผม เออใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปสุคุนะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นของ rerun นะครับผมเป็นของเก่าเลยด้วยนะผมเก่ามากๆนะผมเออเนี่ยเก่าเก่าแค่ไหนดูเป็นของระดับสีเทานะครับผมเห็นไหมนะเออก็เป็นของเก่านะครับผมก็สำหรับสุคุนะก็มีประมาณเท่านี้นะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย